สวัสดีครับ มาชมขั้นตอนการประกอบแบตลิเธียมฟอสเฟตสำหรับวงจร ยี่สิบสี่ โวลต์กันครับ ตัวนี้เป็นแบตเตอรี่ แปด ก้อนนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ แอมป์อาวร์ แล้วก็จะมี บัตบาร์นะครับ แล้วก็จะมีน็อต แล้วก็ตัวนี้เป็นฉนวน หนามากๆนะครับ เป็นสติกเกอร์เวลาเราแปะด้านข้างเนี่ยเราสามารถเอา Active Balance มาแปะต่อได้ แล้วก็ติดเทปนะครับ เป็น เทปสับปะรดนะใยสับปะรดนะครับ แล้วก็ผมมี Active Balance ตัวนี้เป็น ห้า แอมป์นะครับ เราก็จะต่อเพื่อที่จะ balance ประจุของแต่ละก้อนนะครับ สายไฟ แล้วก็มี JK BMS นะครับ ตัวนี้เป็น บี เอ็ม เอส ยี่ห้อ JK เขาน่าจะเรียกว่าจีคงนะครับ ซึ่งเป็น บี เอ็ม เอส ที่เชื่อมต่อบลูทูธได้ มอนิเตอร์ได้ นะครับ ผมก็จะทำตามลำดับไปเรื่อยๆ คลิปนี้อาจจะยาวนิดนึงนะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นเทปใยสับปะรดนะครับ เอาไว้พันรอบแบตเตอรี่ เอาไว้ติดทุกอย่างเลยนะครับ มันเหนียวและไม่ยืดหยุ่นนะครับ ตัวนี้ก็โอเคดี ผมจะใช้กับแผงโซล่าเซลล์ Solar PPM นะครับ เนื่องจากว่าตัวนี้แผงค่อนข้างแรงนะ เป็นแผง หกร้อย วัตต์ ผมมี สอง แผงก็จะได้ประมาณ หนึ่งจุดสอง เค นะครับ ตอนแรกก็คิดอยู่ว่าจะใช้แบตเตอรี่ สิบสอง โวลต์ แต่มันไม่พอ เนื่องจากว่าแผงโซล่าค่อนข้างแรงนะครับ เป็นแผง สอง หน้า รับแสงได้ สอง ด้านนะครับ สามารถสร้างกำลังวัตต์ได้ หกร้อยสิบ วัตต์ต่อแผง ผมมี สอง แผงก็จะเป็น หนึ่งพันสองร้อย วัตต์นะครับ สังเกตดูแผงเขาค่อนข้างที่จะมีคุณภาพ เป็นแผงไทยนะครับ วางขายในราคา สามพันหกร้อย บาท ซึ่งราคาก็เกือบๆเท่ากับจีนนะ คุณภาพสูงกว่าเยอะนะครับ เขารีวิวกันหลายช่อง YouTube ว่าค่อนข้างแรงนะครับ สำหรับตัวนี้ยาว สองเมตรห้าสิบ สีดำเข้มมาพร้อมกับแจ็ค เอ็ม ซี โฟร์ เรียบร้อยนะครับ สามารถที่จะต่อไปใช้งานได้เลย กล่องด้านล่างกันน้ำ แล้วก็มีช็อตกี้ไดโอดมาให้ สาม ตัวพร้อมใช้งาน จริงๆแล้วแผงรุ่นนี้เหมาะมากกับการวางกลางแจ้ง แสงสะท้อนด้านล่างแบบนี้นะครับ แต่ก็ขึ้นอยู่กับข้อจำกัดนะ ของผมต้องการเอาแผงแรงๆมารับแสงเฉพาะช่วงบ่าย เนื่องจากเป็นข้อจำกัดของตัวเองนะครับ ถ้าเป็นไปได้แนะนำว่าหาพื้นที่แบบนี้ วางในตำแหน่งกลางแจ้งคุณจะได้กำลังวัตต์ที่สูงขึ้นเต็มที่ตามสเปคของเขานะครับ แผง เอส พี พี เอ็ม รุ่นนี้เป็นรุ่น หกร้อยสิบ วัตต์นะครับ เป็น Bifacial Double Glass ก็คือความหนา สอง ชั้น รับแรงกระแทกและแรงบิดจากลมจากแดดได้ค่อนข้างสูงนะครับ มาดู Technical Spec ของเขาบ้าง เป็น Mono N Type นะครับ แล้วก็ ตัวนี้มี หนึ่งร้อยห้าสิบหก เซลล์ มี สอง ขั้วมาให้แล้ว กล่องกันน้ำ ไอ พี หกสิบแปด มีช็อตกี้ไดโอดมาให้ สาม ตัวนะครับ แล้วก็เป็นอลูมิเนียมอลลอยอย่างแข็งนะ แข็งมากๆตอนผมยกเนี่ยไม่บิดตัวเลยแม้แต่นิดเดียวนะครับ แล้วก็ข้อมูลสำคัญด้านล่างในกรอบสีแดงนะครับ สามารถรับแรงบิดด้านหน้าได้ ห้าพันสี่ร้อย ปาสคาล ด้านหลังรับแรงบิดได้ สองพันสี่ร้อย ปาสคาล ถือว่าค่อนข้างสูงมากๆนะครับ ตอนผมยกสัมผัสได้เลยว่าแข็งจริงๆ ส่วนสเปคทางไฟฟ้าตามที่ผมขีดเส้นใต้เอาไว้ตรงกลางนะครับ ถ้าแดดแรง หนึ่งพัน วัตต์ต่อตารางเมตร เขาสามารถสร้างกำลังไฟได้ หกร้อยสิบ วัตต์นะครับ โดยที่โวลต์ประมาณ สี่สิบห้าจุดห้าเก้า โวลต์ แล้วก็กระแสอยู่ที่ สิบสามจุดสามแปด แอมป์ พอคูณกันแล้วก็จะได้ประมาณ หกร้อยเก้า วัตต์กว่าๆ ก็คือ หกร้อยสิบ วัตต์นั่นเองนะครับ ของผมติด สอง แผงก็ประมาณ หนึ่งจุดสอง เค คูณกับ สี่ ชั่วโมงก็จะได้ประมาณ สี่พันแปดร้อย วัตต์ครับ สำหรับแผง Solar PPM ก็เป็นแผงบริษัทไทยนะครับ มีโรงงานผลิตในไทย แล้วก็มีชื่อเป็นบริษัทที่อยู่ในตลาดหุ้นด้วยนะ มีขายทุกช่องทางสั่งซื้อหน้าเว็บก็ได้ หรือจะเป็นแพลตฟอร์มออนไลน์ก็ได้ สามารถสั่งซื้อทางไลน์ไปยังบริษัทโดยตรงก็ได้นะครับ เขามีศูนย์กระจายสินค้าอยู่ทั่วประเทศตามรายชื่อนะครับ คุณสามารถสั่งออนไลน์ได้เลย เขาจะใช้เวลาแป๊บเดียวในการส่งถึงบ้านนะครับ หรือว่าถ้าเกิดอยู่ใกล้คุณเอารถกระบะไปรับเองก็ได้ น่าจะได้รวดเร็วกว่า การประเมินว่าต้องใช้ ยี่สิบสี่ โวลต์ ผมก็คำนวณตามตาราง ซึ่งตัวนี้เป็นตารางที่ผู้เชี่ยวชาญเขาทำเอาไว้นะครับ ผมก็ดูว่าโวลต์ต่ำสุดเท่าไหร่ โวลต์สูงสุดเท่าไหร่ การทำงานเป็นยังไงบ้าง แล้วก็เริ่มทำการ balance แบตเตอรี่โดยการต่อขั้วเดียวกัน พ่วงกันทั้งหมดแบบนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าท่านใดที่ต้องการที่จะประกอบแบตเตอรี่เองก็อย่าลืม balance นะครับ เพื่อให้ บี เอ็ม เอส เขาทำงานได้ จริงๆแล้วการที่ถูกต้องเนี่ยควรจะ balance ที่โวลต์สูงสุดนะครับ แต่ว่าผมเอาง่ายผมก็ต่อ balance ทันทีเลย เราสามารถที่จะเช็ค voltage ได้ครับ จิ้มตรงไหนก็จะเป็น สามจุดสองแปด นะครับ ตรงนี้ สามจุดสองแปด ทั้งหมดเลยหากัน ตอนนี้ผมเรียงแบตเตอรี่ด้านเดียวกันอยู่นะครับ ตัวนี้เป็นขั้วบวก ตัวนี้เป็นขั้วลบ เราจะต้องสลับกันเพื่อให้ขั้วบวกต่อกับขั้วลบของก้อนที่สองนะครับ แล้วก็ถัดไปเรื่อยๆนะครับ ฉะนั้นเราจะต้องตั้งสติดีๆ แล้วก็เรียงลำดับการอนุกรมแบต ผมจะเรียงเบอร์ศูนย์จากทางขวานะครับ ตัวนี้เป็นขั้วลบนะครับ ลบก็คือ B ลบ แล้วก็ B บวกนะครับ บวกก้อนที่หนึ่งก็จะเป็น สามจุดสอง โวลต์ แล้วก้อนที่สองครับ เราต้องแม่นยำนะครับ เราจะใช้วิธีการสลับขั้ว เราก็ค่อยๆต่อวัดโวลต์ไปเรื่อยๆ อ่า สลับกันแบบนี้นะครับ สลับไปเรื่อยๆเลยนะ เช็คอีกทีนะครับ ตอนนี้ผมลองตัวกั้นไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะมีห่างบ้างชิดบ้างนิดหน่อย ไม่เป็นไรเราประกอบใช้เอง ซึ่งขึ้นอยู่ที่ฝีมือนะครับ ตอนนี้ขั้วลบนะ ขั้วลบจะเป็นสีนี้ แล้วก็ขั้วบวก ฉะนั้นเราจะต่อแบตเตอรี่นะครับ ในการเชื่อมต่อแบตเตอรี่จริงๆแล้วขึ้นอยู่กับการวางของคุณนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณจะใช้ด้านนี้ไปออกข้างนอกนะครับ ก็แนะนำว่าให้ขั้วลบเป็นด้านนี้ก็ได้ มันได้หมดทุกอย่างเลย ทุกทางเลยนะครับ ฉะนั้นขั้วนี้เป็น บี ศูนย์ ก็ได้นะครับ ค่อยๆไล่ไป ขั้วนี้เป็นขั้วบวก แล้วก็คู่นี้ คู่นี้ คู่นี้ คู่นี้สลับกันไป ผมก็จะวางให้ชมประมาณนี้นะครับ จากตรงนี้เป็นขั้ว B ลบ ขั้วลบนะ สีออกเทาๆนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เราเอาบัตรบาวางนะครับ แบบนี้ แล้วก็วางสลับขั้วกันไปนะครับ ค่อยๆวางนะ แล้วก็วางสลับกันไป อ่า นี่นะครับ ลองวางดู ค่อยๆ ช่วงแรกๆเนี่ยต้องตั้งสมาธินิดนึง ตั้งสตินิดนึงนะครับ วางไปเรื่อยๆ ให้เขาครบ อ่า พอวางทั้งหมดครบแล้ว เราค่อยๆมาไล่เช็คโวลเตจอีกทีนึงนะครับ ถ้าเกิดผิด step เนี่ยมันจะช็อตหรือมันจะรุนแรงก็ต้องค่อยๆดูนะครับ ตัวนี้เป็นขั้วลบ ตัวนี้เป็นขั้วบวกออกไปใช้งานนะครับ เพื่อความถูกต้องของการวางแบตเตอรี่ ผมจะค่อยๆวัดดูว่าโวลต์จะค่อยๆขึ้นหรือเปล่านะครับ ถ้ารวมกันแล้วทั้งหมด ยี่สิบสี่ หรือ ยี่สิบห้า โวลต์ก็ถือว่าโอเคนะครับ มาดูกันตัวนี้ ตัวนี้ สามจุดสองแปด นะครับ ตัวนี้นะ อ่ะ โอเค ตัวนี้ก็ต้องเท่ากัน ถัดมาครับ ก้อนนี้ หกจุดห้า นะครับ ตรงนี้ต้องเท่ากัน หกจุดห้า ถัดมาครับ เก้าจุดสอง ถูกแล้วนะครับ แล้วก็ตัวนี้ สิบสอง โวลต์ สี่ ก้อนถูกต้อง ตัวนี้ สิบห้า โวลต์ ตัวนี้ สิบแปด ครับ ต้องค่อยๆเพิ่มขึ้นแบบนี้นะ เช็คให้ชัวร์ได้ครับ ตรงนี้ก็ต้อง สิบแปด อ่ะ สิบเก้า ตัวนี้ อ่ะ เกินละ ปรับ ปรับมัลติมิเตอร์นิดนึง ยี่สิบเอ็ด ครับ แล้วก็สุดท้ายขั้วบวกครับ ยี่สิบห้าจุดห้า นี่คือความถูกต้องของการเรียงแบตเตอรี่นะครับ นี่ถูกแล้ว เมื่อเรียงถูกต้อง step ต่อไปก็จะเป็นการพันแบตเตอรี่ครับ โอเค เราสามารถเอา busbar ออกได้ แต่จริงๆแล้วก็เตรียมไว้แบบนี้ก็ได้นะครับ เราจะพันแบตเตอรี่ด้วยเทป ซึ่งเป็นเทปใยสับปะรดนะครับ จริงๆก่อนที่จะติดเทปใยสับปะรดก็ แนะนำให้ขันน็อตเบาๆไปก่อนก็ได้นะครับ เพื่อที่จะให้ทุกอย่างมันนิ่งๆ แล้วก็ ค่อนข้างโอเคแน่นดีนะครับ ผมลืมขันน็อตก็ ขันไว้ก่อนก็ได้นะครับ โอเคแล้วเราจะประกอบตามนี้ ก็เหลือแค่เอา บี เอ็ม เอส มาใส่ แล้วก็เอา Active Balance มาใส่แค่นั้นนะครับ เพื่อความมั่นใจว่าประกอบถูกต้องลองวัดโวลต์อีกสักครั้งนะครับ ตอนนี้ได้ ยี่สิบหกจุดสอง นะครับ เมื่อสักครู่เรายังไม่ขันแน่น ตอนนี้ขันแน่นแล้ว กลายเป็นว่าได้ ยี่สิบหกจุดสองจุดสาม โวลต์ ถือว่าโอเคครับ นี่คือการเรียงลำดับที่ถูกต้อง คราวนี้เราติดเทปให้เรียบร้อย เดี๋ยวมาใส่ส่วนที่เหลือกันครับ หลังจากที่จัดตำแหน่งแล้ว แล้วก็วาง Active Balance แล้วด้านหน้าก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ส่วนด้านหลังก็จะประมาณนี้ ผมติดกาวแน่นเลยนะครับ ในการเชื่อมต่อสายให้ยึดตามคู่มือเป็นหลักนะครับ ส่วนใหญ่ บี เอ็ม เอส ก็จะคู่มือคล้ายๆกัน ผมมีรูปตรงนี้อยู่ก็เอามาอธิบายแทนนะครับ ตัวนี้สังเกตดู บี เอ็ม เอส ก็จะมี B ลบ ก็คือต่อไปหาขั้วลบของแบตเตอรี่นะครับ ผมต่อมาตรงนี้แล้วจากเมื่อสักครู่นะครับ ย้อนกลับมาตรงนี้เป็นขั้วลบ แล้วก็ สังเกตดูตัวที่เป็น ขั้วของ บี เอ็ม เอส ไล่ไปเรื่อยๆนะครับ ถัดจากดำให้อ้างอิง B ลบ ของ บี เอ็ม เอส ด้วยนะครับ ตัวนี้สังเกตดูดำๆตรงนี้ เขาก็จะมาจากตรงนี้ นี่เป็นสายแพรนะครับ ตรงนี้สายแพรที่ผมใส่เอาไว้ก็คือเป็นขั้วลบ ก็คือขั้ว B ลบนั่นเอง แล้วก็ไล่ไปคร่อมแบต ลูกที่หนึ่ง คร่อมแบตลูกที่สอง ลูกที่สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด นะครับ ซึ่ง บี เอ็ม เอส เขาก็จะเขียนไว้ตามนี้นะครับ สังเกตดูต้องไล่จากล่างขึ้นบนนะ จากทางขวามาทางซ้ายนะครับ ก็คือขั้วลบ แล้วก็คร่อมแบตลูกที่หนึ่ง ก็คือ บี หนึ่ง บี สอง บี สาม บี สี่ บี ห้า บี หก บี เจ็ด นะครับ ส่วนตัว Active Balance Active Balance ก็มีเช่นเดียวกัน ก็คือ B ลบ บี หนึ่ง บี สอง บี สาม บี สี่ บี ห้า บี หก บี เจ็ด บี แปด ก็จะต้องจับคู่กัน ขั้วดำคู่กับขั้วดำนะครับ ซึ่งผมจับคู่กันแล้วแบบนี้ สังเกตดูตรงนี้นะครับ มันจะกลับด้านกันนิดนึง ตัวนี้คือขั้วดำ คู่กับขั้วดำที่มาจาก บี เอ็ม เอส ตอนนี้ผมยังไม่เสียบนะ ผมจะปล่อยไว้แบบนี้นะครับ แล้วทุกอย่างเสร็จแล้วค่อยเสียบ ตรงนี้ผมลอยๆไว้เฉยๆ ยังไม่ได้เสียบเข้านะครับ ทุกอย่างโอเค เช็คอีกรอบหนึ่ง เราค่อยปลั๊กทุกอย่างเข้าหากันนะครับ เรามาไล่แบบนี้ไปก่อน สำหรับการเชื่อมในส่วนของ Active Balance แล้วก็ บี เอ็ม เอส ที่เป็นตัวควบคุมนะครับ สายชุดนี้ตอนนี้ผมทำมาถึงเบอร์ แปด แล้วของ Active Balance ตัวนี้นะครับ แล้วก็ในส่วนของสายไฟตัวนี้เป็นสายไฟจาก บี เอ็ม เอส นะครับ เช็คแบตเตอรี่ ผมใช้วิธีเข้าหางปลากลมนะครับ หางปลากลมตัวนี้เพื่อที่จะขันน็อตเลย ซึ่งอาจจะมีบัตรกรีนิดหน่อยตรงปลายหางปลาเพื่อความมั่นใจนะครับ เพราะว่าสายมันเล็ก สำหรับตัวนี้ก็ใช้วิธีแบบนี้เลยครับ ตรงนี้นะครับ เพื่อที่จะปลอกสายไฟแล้วก็เข้า อ่า นี่นะครับ ประมาณนี้นะ แล้วแต่คนชอบเลย แล้วแต่วิธีของใครแบบไหนก็ได้นะครับ อ่า ตามนี้ ส่วนสายสุดท้ายจะมีสายไฟบวก ตัวนี้เป็นไฟบวกของ บี เอ็ม เอส นะครับ ผมจะใส่สุดท้ายนะ ผมจะต่อทุกอย่างไว้ก่อนนะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นเบอร์ แปด ก็คู่นี้ แล้วผมก็ใส่เข้าไป ใส่สายเข้าไปโผล่นิดหน่อยนะครับ โผล่ให้มั่นใจว่าสายเข้าถึงนะ โอเค ประมาณนี้นะครับ แล้วหลังจากนั้นก็แคม แคมแล้วค่อยเอาบัตรกรีมาเติม ตะกั่วมาเติมนิดหน่อย เพื่อความมั่นใจนะครับ ตอนแคมก็ปกติทั่วไปนี่แหละนะครับ แล้วแต่วิธีเลยวิธีไหนก็ได้ ผมชอบวิธีนี้นะครับ อ่ะ โอเคนะครับ ประมาณนี้ เสร็จแล้ว สายทั้ง แปด เส้นของ Active Balance ก็ครบแล้วนะครับ แล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นสายไฟบวก เอาไว้ต่อสุดท้ายเลย เพื่อความมั่นใจนะครับ กรณีที่เป็นสายไฟเล็ก แล้วก็กระแสต่ำ ผมมักจะเติมตะกั่วแบบนี้นะครับ ผมเติมตะกั่วลงไปโดยที่เรายังไม่ได้ขันเข้าแบตเตอรี่นะ เราทำข้างนอกนะครับ ฉะนั้นแบตไม่มีโอกาสได้ร้อนเลย แล้วก็ทำให้เสร็จเรียบร้อยแล้วค่อยเอาประกอบนะครับ แล้วเราก็จะไล่สายมาอีกรอบนึงตั้งแต่ บี หนึ่ง บี สอง บี สาม บี สี่ บี ห้า บี หก บี เจ็ด บี แปด แล้วประกอบเข้าแบตเตอรี่นะครับ จากลำดับนะครับ เส้นสีม่วงคือเส้นที่เป็นถัดจากสีดำนะครับ ก็จะต้องมาอยู่ที่ตรงนี้นะครับ เพราะว่าเป็นลูกที่หนึ่ง เข้าลูกที่หนึ่ง หรือตรงนี้ก็ได้ แต่เราเริ่มตรงนี้ดีกว่านะครับ เราก็ถอดน็อตออก แล้วก็ใส่แหวนลงไปครับอ่า ประมาณนี้เลยนะครับ หาทางจัดสายสวยๆด้วยนะ เสร็จแล้วก็ค่อยๆขัน สวยๆนิดนึง อ่ะ โอเค นะครับ ประมาณนี้ ให้บีบตัวบัตบาร์ให้สวยๆครับ ตัวนี้ ผมใช้แบบนี้จะได้ไม่ต้องขันแรงมาก ถ้าด้ามยิ่งยาวยิ่งแรงเกินไป อาจจะเกียร์หวานได้นะครับ เส้นที่สองครับ ค่อยๆไล่ไปนะครับ ข้ามมานี่ลูกที่สองครับ ตอนนี้ก็เชื่อมต่อเสร็จแล้ว เราก็ลากสายครบแล้วนะครับ ขั้วบวกอยู่ฝั่งนี้ ขั้วลบอยู่ฝั่งนี้นะครับ ซึ่งตอนนี้ก็พร้อมที่จะเปิด บี เอ็ม เอส แล้วนะครับ ก็ บี เอ็ม เอส อยู่ตรงนี้ สายยังไม่ได้เก็บนะครับ ผมจะเปิด บี เอ็ม เอส ทำงานนะ โอเค มาแล้วครับ อ่า นี่นะครับ บี เอ็ม เอส เริ่มทำงาน ก็ไฟกระพริบครับ โอเค ก็มาดูกันว่าหลังจากที่เขาทำงานแล้วเราจะสามารถเชื่อมต่อเข้าไปดูได้ไหมนะครับ ตอนนี้ก็โอเคแล้วครับ ลำดับถัดไปวิธีการเชื่อมต่อกับ บี เอ็ม เอส จิคองนะครับ ตัวนี้ เราสามารถ search หาตัวนี้ได้เลยนะครับ ชื่อตามนี้หรือจะสแกน คิว อาร์ Code ก็ได้นะครับ มีทั้งใน Apple Store แล้วก็ Android Google Play นะครับ ตามนี้ ค้นหาใน Apple Store ครับ ก็เจอตัวนี้นี่นะครับ จิคง บี เอ็ม เอส ก็กดรับได้เลย ติดตั้งเร็วมาก เปิดครับ อ่า นี่นะครับ เจอแล้วค้นหาปุ๊บเจอปั๊บเลยนะครับตัวนี้ โอเค รหัสในการเชื่อมต่อเขียนไว้ในคู่มือนะครับ ด้านล่างเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ เราก็ใส่ไป หนึ่ง สอง สาม สี่ แพร อ่าโอเค ตามนี้ครับ ลองสังเกตครับ จะมีความต่างกันเล็กน้อย ตอนนี้โวลต์อยู่ที่ ยี่สิบหกจุดสามห้า นะครับ แล้วก็อื่นๆกระแสไม่ได้ถูก discharge ลองคลิก Battery is full charge Modify password เขาก็จะแจ้งเตือนแค่นี้ครับ โอเค เขาให้เปลี่ยน password ด้วย แค่นี้ครับ เราสามารถเข้ามาที่เมนูการตั้งค่าได้นะครับ ก็คือกด setting แล้วก็ verify หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก โอเค เข้ามาได้แล้ว แบตเตอรี่เป็นตัวนี้นะครับ อื่นๆ ส่วนใหญ่ก็ปล่อยให้เขาอัตโนมัติไปครับ ตอนนี้ balance เปิดอยู่ผมปิดนะ เราใช้ตัว Active Balance แล้วนะครับ เราจะไม่เปิดโหมด Balance ส่วน Charge Discharge Charge เปิดให้ชาร์จได้ Modify Password Discharge แล้วก็ Emergency Disable Temp Sensor นะครับ แล้วก็ Display Always On อ๋อโอเค กรณีที่มีหน้าจอ แล้วก็ Smart Sleep แล้วก็อื่นๆ ตั้งเวลาครับ โอเค Time Sync เรียบร้อยกับมือถือ เจ็ดเจ็ดสองสี่ นะครับ โอเค เท่านี้ต้องหาทางเปลี่ยน Password ครับสำหรับ Password Admin เปลี่ยนตรงนี้นะครับ ปกติ หนึ่ง สอง สาม สี่ เราเปลี่ยนเป็นตัวใหม่นะ เพื่อความปลอดภัย หลังจากที่ใส่ Password เก่าเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก แล้วก็ Password ใหม่ในการเข้าตั้งค่านะครับ เสร็จแล้วก็โอเค Password successful set อ่าโอเค เสร็จแล้วนะครับ ส่วน setting เขาถาม password ต้อง verify password ก่อนถึงจะให้ใช้งานนะครับ ตอนนี้ battery capacity เจอว่า สี่สิบ แอมป์ hour วนยี่สิบหก เซลล์เขาแปด จริงๆ แบตเตอรี่ต้องไม่ใช่ สี่สิบ ครับ ต้องไปเช็คอีกทีหนึ่ง ผมจะลองใส่ password ตัวนี้แบต หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ เราจะลบและใส่ใหม่ หนึ่งร้อยยี่สิบ โอเค เดี๋ยวผมจะปิด แล้วลองใหม่นะครับ เจอแล้วเข้ามาใหม่ โอเค setting อ่า โอเค ตอนนี้ค่าไม่เปลี่ยนแล้ว หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ ทุกอย่างโอเค calibrate volt ยี่สิบหกจุดสามห้า ก็ลองใช้ไปสักพักก่อนครับ เดี๋ยวค่อยมามอนิเตอร์กันต่อนะครับ สำหรับการตั้งค่า บี เอ็ม เอส ก็มีประมาณนี้ครับ เชื่อมต่อได้ผ่านบลูทูธ แล้วก็เข้ามาดูเข้ามา Verify เปลี่ยน Password Admin ให้เรียบร้อยแล้วเข้ามา มอนิเตอร์ ส่วนใหญ่ตั้งค่าเสร็จแล้วก็คงไม่ได้มาดูอีก นอกจากว่าจะมีการเช็คอุณหภูมิหรืออะไรพวกนี้นะครับ ตอนนี้ก็ถือเป็นอันเสร็จสมบูรณ์แล้วครับ การประกอบแบตเตอรี่ ยี่สิบสี่ โวลต์ โดยใช้ลิเธียมฟอสเฟตนะครับ ตัวนี้ หนึ่งร้อยยี่สิบ แอมป์อาว มี Active Balance ห้า แอมป์นะครับ ต่อพ่วงมาทั้งหมด ก็ตามนี้ ขันน็อตครบแน่นหมดแล้วนะครับ พร้อมใช้งาน ผมมีขั้วลบขึ้นมาตรงนี้ ขั้วบวกอยู่ตรงนี้นะครับ ขึ้นมาแบบนี้ ส่วนที่เป็น บี เอ็ม เอส ผมใช้จีคองนะครับ ตัวนี้ก็ต่อเสร็จเรียบร้อยแล้ว วางไว้แบบนี้นะครับ เพราะว่าตรงนี้ก็อาจจะเลื่อนไปใช้งานเลย โดยที่ไม่ได้ยกไปไหน ก็เลยเอาแบบนี้ง่ายๆนะครับ จริงๆขึ้นอยู่ที่ฝีมือนะ ว่าสามารถประกอบได้สวยแค่ไหน ต้องใส่กล่องหรือเปล่า ประกอบขายหรือเปล่านะครับ ผมประกอบใช้เองก็เอาพอใช้ได้ ดูเรียบร้อยหน่อยก็โอเค แล้วก็ผมมีเสียบตัวเซ็นเซอร์ที่เป็นอุณหภูมินะครับ ตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้เป็นสวิตช์นะครับ ตามคู่มือเลย แล้วก็ผมมีเอาตัว thermo sensor นะครับ เซ็นเซอร์อุณหภูมิมาติดตรงนี้ แล้วก็อีกตัวหนึ่งติดตรงนี้ ก็ติดเอาไว้เผื่อมีร้อนมีอะไรพวกนี้นะครับ ก็โอเคทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วพร้อมใช้งานครับ ตอนนี้ก็สามารถที่จะเอาไปต่อใช้งานได้แล้วนะครับ สังเกตดูการเก็บก็จะกลางๆครับ ไม่ได้สวยงามมาก บางอย่างก็ติดเทปใยสับปะรดเอาไว้แบบนี้เลยครับ เพราะว่าผมไม่ได้ประกอบใส่กล่องอยู่แล้ว ไม่ได้ยกไปไหนอยู่แล้วนะครับ ก็ถือโอกาสเอามาวางตั้งไว้บนโต๊ะแบบนี้ แล้วก็เชื่อมต่อเบรกเกอร์ เชื่อมต่อกับ solar charger แบบนี้ ก็เท่าที่เช็คตอนนี้ข้างนอกไม่มีแดดนะครับ สังเกตดูเขาก็สามารถที่จะสร้างพลังงานได้ค่อนข้างสูงนะครับ ถือว่าเรียบร้อยกับการประกอบแบตเตอรี่ใช้งานเองครับสำหรับท่านใดที่มีคำถามหรือต้องการอุปกรณ์ตัวแบตเตอรี่ไว้ประกอบเองทั้งหมด ก็สามารถเข้าไปดูได้ตามลิงก์ใต้คลิปนะครับ เดี๋ยวผมจะใส่อุปกรณ์ไว้ให้ทั้งหมดรวมทั้งแบตเตอรี่ด้วย บี เอ็ม เอส ด้วยสำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ